กูคลิปต่อได้เนี่ยเป็นเบื้องหลังละสถานที่ถ่ายทำนะ อันกว้างใหญ่
11 โมงเว้ย
อันกว้างใหญ่นะ
วันนี้วันที่14อ่ะเอ้ย 13
เนี่ย ตึกนี้นะ
เอ้ย
ที่เขาเป็นข่าวลือกันว่ามีดาราเข้าไปปลี้กันนะครับปี้กัน
ปลีกัน
เนี่ยเปียต้องขออภัยด้วยที่ใช้คำหยาบ เนี่ยเป็นตึกนี้ ผมไม่กล้าเข้าไปหรอก กูไม่มีบัตรเขาต้องใช้บัตร เนี่ยเป็นเด็ก คนนี้ฮะ เขาเป็นบ้านะฮะยืนถือโทรศัพท์ถ่ายรูป ทั้งที่มันถ่ายไม่ได้นะเพราะแบตหมด ก็อันนี้เราเป็นเบื้องหลังนะฮะ เนี่ยเบื้องหลังอะเป็นตากล้องครับผมอะ คือว่า ผมมีกันสองคนนะสองคนอะดูบริเวณอะบริเวณ
ไม่มีตังค์
เนี่ยเป็นบริเวณนี้นะฮะ แล้วผมก็จะกำลังจะไปถ่ายทำกันที่อื่นฮะ ยังนะยังไม่ไปดีกว่า นั่งเล่นกันตรงนี้นะแป๊บนึงฮะสักครู่ ถ่ายทำกันที่อื่นนะฮะตามผมไปเลย ไปฮะทางนู้นฮะทางนู้นทางนู้น เนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องพาไปที่หนึ่งอะ
ผม เป็นทีมงานเฮียนะครับ ทีมงานชื่ออะไรผมชื่อเล่นชื่อบอลนะครับ ผม นี่ครับป่า ไม่ใช่เลยเฮีย ป่านะครับ ป่าอุดมสมบูรณ์และมีคลองนะครับ ดูดิ
เฮ้ยอุดมตรงไหนวะ
คลอง นะครับ ผมกำลังจะไปที่คลองอื่นนะครับ
ไปกันเลยครับ
มันเตีน ขยะมันเป็นอย่างนี้นะครับ มัน โคตรเละเลยครับ บอกได้คำเดียวว่าโคตรเละเลยนะครับ นี่ครับป่าไม้ป่าแล้วเลยไปดูที่อื่นกัน นี่ครับ คลอง ที่อุดมสมบูรณ์ แต่ไม่มีเลย
นี่นะครับเป็นคลองที่อุดมสมบูรณ์จากพิธีกรนะฮะ แต่ว่าพอผมหันกล้องมาข้างหลังปุ๊บ อุดมตรงไหน ไปนะฮะ อะไรพี่อะไรนะ เป็นป่าที่ไม่อุดมนะฮะ แต่สมบูรณ์
ไม่จริงก็ตอบไปได้ ไอ้บ่ ตัดตรง ตัดตรงตัวละ กินรั่ว
กินขี้รั่ว
กินขี้รั่ว กินไปที่ ไม่ได้หมัดเลย